เอาแล้วครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง billvor channel นั่นเองนะครับผมอยู่ในเกม Honkai Star Rail กันนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดตู้กาชากันนั่นเองนะครับผมนะก็โอเคคลิปนี้จะเป็นไงเดี๋ยวไปรับชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะตู้กาชาที่เราจะมาสุ่มนะก็คือเออเป็นตู้นี้นั่นเองนะผมเรามีตั๋วอยู่ทั้งหมดสามสิบเอ็ดใบนะก็คิดว่ามันจะเกลือกันไหมครับผมยังไม่เคยเปิดเลยนะกาชาคือแบบเก็บเอาไว้ทำคลิปนั่นเองนะคือตอนนี้ก็เริ่มตันๆแล้วนะผมเออ ก็โอเคมาเรามาเปิดกันเลยดีกว่าสิบครั้งแรกแบบไม่ดีลานะครับผมโอ้โหเพิ่งเคยสุ่มกาชาครั้งแรกจะเป็นยังไงครับสำหรับเกมเออ Honkai Star Rail กันนะครับผม โอ้โหเอฟเฟกต์มาอย่างสวยงามครับ อ๋อ ปึ๊บสีม่วงนี่คือดีไหม ปึ๊บเขาเห็นบอกว่าสิบครั้งนี่คือการันตีสี่ดาวนะแต่เป็นแบบเป็นเป็นการ์ด ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย สี่ดาวเออการันตีของเขานะ อ๋อเป็นตัวละครนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ที่ได้มาคือแบบคิดว่าได้แบบเป็นอันนี้นะ เออ light cone นะผมกลวยเรืองแสง มาสิบครั้งรอบที่สองอะ ปึ๊บไปเลยข้ามครับอ่าอันนี้เราได้เป็นเอ่อกลวยเรืองแสงนะผมเออ ก็ได้เป็นสี่ดาวนะถือว่าใช้ได้ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ห้าสิบครั้งนี่คือการันตีตัวละครห้าดาวแน่นอนนะ ไป ครั้งต่อมา ปึ๊บปั๊บ ยังไงครับจะเค็มไหม ปึ๊บข้ามเลยครับ เฮ้ย สี่ดาวเป็นตัวละครนะนะคุณผู้ชม เก่งไหมอะ มีตัวไหนเก่งก็บอกผมมาได้นะผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันเอ้ยเพิ่งเห็นได้แบบ light cone มาอีกตัวหนึ่งนะเอ้ยไม่ใช่ตัวมันต้องเรียกเป็นอะไรอะ เหมือนเป็นการ์ดวะ นั่นแหละนะคุณผู้ชม โอเคมาเดี๋ยวเรามาเอ้าขาดไปอันนึงคิดว่าได้อีกรอบนึง เอาเป็นว่าเราก็ซื้อไปเลยละกันนะตั๋วใบหนึ่งนะไม่เป็นไรหรอกคุณผู้ชมก็ใช้ไปร้อยหกสิบนะไปจัดไปเลยละกัน โอเคครับ ปึ๊บ อันนี้รอบสุดท้ายขอลีลานิดนึงนะ ยังไงฮะจังหวะนี้ จะเกลือหรือไม่เกลือครับจะได้ห้าดาวไหม อาจจะออกมาเป็นไก่ย่างหรือเปล่าห้าดาวโอ้โหเค็มเกลือ โอ้ปิด โอ้โห เออ เออไม่มาห้าดาวเลยนะคุณผู้ชมหรือมันแบบรอการันตีอย่างเดียว เฮ้ย วันนี้ได้เป็น light cone นะคุณผู้ชม โอเค แล้วก็ออกตามการันตีเลยอ่ะ ไม่ออกอะไรนอกเหนือจากการันตีนะ เกลือจริงๆนะเกมนี้ โอเคนะ คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ก็มาสุ่มกาชาจบกันไปแล้ว ทั้งหมดกี่ครั้งคุณผู้ชม สี่สิบ ครั้งวะ เออ อีกสิบครั้งก็การันตีละ เดี๋ยวก็ไว้คลิปหน้าเราก็มาดูคลิปสุ่มกาชากันอีกนะ เออ ถ้ามีโอกาสได้ทำนะคุณผู้ชม ก็โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง billvor channel กันด้วยนะครับผมนะ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมนะ สวัสดีครับ